เอาออกเด้อ
แตกบ่ บ่แตกดอกทิ่มลงโลด
บ่แตกหรอก บ้างรอด
ตุ้ม
แล้วมันแตก
ไปเยอะเขากัน
เออ
เออเขาเอาจับเออ
ผมผมบ่มือผมไปถืออย่างนี้มันเหมือนลงเด้อ
เออ นี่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 เขาละ นั่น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 ตัวนั้นเนาะ เออก่อนนี้ไง
ข่อยว่า
มันแพง
หรือว่าเฮาเอาสังกะสีบ่มา มางุบมันไว้
ที่มันเปื่อย
เปื่อยมันเปื่อยเอาแนวนี้
เออ เออเอามาใส่โลดเออ
เอาตัวนี้เออเอาตัวเล็ก
เออเออ
เออ เออ
มีแนวตัดอยู่บ่ได้ บ่บ่ตัดดอก
เออมึงว่าคนที่ละ
หักลงไปยังข่อยบ่
มันบ่ตัดเออ
เออ เออ
มันเข้าเมียงเลยเด้ตัวนี้
อันนี้เออ
เพราะไวมันอันนั้นเด้
สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี สวัสดี เอฟ ซี สู่ทุกคนเนาะ ชื่ออยู่ว่าอหย่าง สบายดีที่ล่ะ
สบายดีพี่น้อง
เออ
สวัสดีพี่น้องอันกระชินเล่นคิวใหม่ได้กินซอง
สบายดีน้องว่า
เอาใหม่อเล็กถูก
พวกเรามาสืบต่อภารกิจเนาะพี่น้องตอนแรกเนาะ
เอาเล็ก
ก็คือพากันมาเฮ็ดทางเก่าพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี้เราเฮ็ดเราก็พักเที่ยงไปเนาะ อันนี้ก็ เริ่มสืบต่อตอนแลง
นี่เออ
เราเฮ็ดมาได้ไกลเติบแล้วแบบ เราถมดินหั้นนะพี่น้อง ถมดินตามถนนนี่แหละ ตามทางให้มันเพียง ก่อนสิเทเป็นคอนกรีตเนาะ ก็คือก่อนสิเทปูนนั่นเอง บ้านเราเขาเจ้า อั่น เก็บเงินกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เรือนละห้าแสนกีบเนาะ เพื่อเฮ็ดทางคอนกรีตนี่ อันนี้ก็ถมไป ฮะ
โอ้แบบแบบบ่ให้เขาจับเนาะ
<laughs> แบบว่าคนปีน
ของแก้วสิบ่ดีบ่ดี
อันนี้ก็บรรยากาศตอนแลงเนาะพี่น้อง ก็คนยังหลายคือเก่า นี่
อ๋อก็ชวนแบ่งไปนำ
คนก็ยังหลายคือเก่าอยู่ มาฝั่งเบื้องนี้ โอ้ เบื้องหัวเรานี่กว้างอีหลีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราย้ายหัวเนาะ กว้างแรงขนาด ยับเข้าบักหลายๆมันนี่ พี่แต่ก่อนเบิ่งติรอยเก่ามันอยู่นี้ เรายับเข้ามา เป็นศอก เขาเริ่มเฮ็ดทางนี้พี่เนาะหลายพี่น้อง เพราะว่าเบื้องนั้นเขาถมแล้ว แล้วเขาเริ่มพูน เขาไปฮอดพู้นพู้น โอ้ โอ้
อ่าโดไหวไหวเสียนว่าเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยรถไถเป็นเซียนๆกันอยู่เด้อนี่เพราะว่าเพิ่นขนดินเนาะ บ่อนนี้กว้างอีหลีพี่น้อง
รัวใช้ได้รัวบ่มีบ่น่ะ
ดูโจ๊กให้เขาขวดลง ดูเอาบ่มีเด้
เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นว่ากันเฮ็ดฮอดไส พู้นเฮ็ดอุ๊ย เฮ็ดฮอดทางหน้า อยู่ข้างหน้า ฮอดพี้แหละเนาะจักหน่อยก็สุดเนาะลุงเผา
อืม
ยังจักหน่อย
ยังจะน้อยยังจะน้อย
มื้อแลงนี่คือสิแล้วเนาะ
อืม
มื้อแลงนี่คือสิถมแล้วพี่น้องเอ้ยยังอีกจักหน่อยเนาะ นี่เด้เบื้องนี้ เจ้าก็พากัน สวน นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนแลงเนาะก็ใกล้สิแล้วแหละ พากันแปลง
เห็นไปเรื่อยๆไอ้เดี๋ยวขอ
เฮ็ดอิหยังอันนี้ โอ้ย โอ้เป็นตาได้คันเนาะพี่น้องรถไถผู้เบิ่งติ เลียนกันอยู่เนาะ
แซ่บมันแซ่บ
แซ่บบ่
มาไหม
หวาน
พอดีกัน
ฟังแล้วก็ยังส่วนลงอยู่พี่น้อง เพิ่นรอจดอันคนเขาบ่เจ้าบ่ได้มาเนาะ อันนี้บ่หาส่วนอยู่นี่เนาะพี่น้อง ປາດ ດຽວສິພາມາເບິ່ງເບື້ອງນີ້ຮອດໃສລະ ເບື້ອງເຮົາຍ່າງມາຕອນແລກໆ
เราก็เนี่ยคนบักได้คน
ໂອ້ ເບື້ອງນີ້ກໍສິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ຫຼາຍ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ
ไปที่อันไปหุ่นไป
ໄປ ດຽວສິໄປ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອແຕ່ທາງໜ້າ ຮະ ຍັງອີກປະມານຄົນລະຖ້ຽວພໍດີ ບໍ່ພໍບໍ່ ເອີ ມັນເລິກເດ້ບ່ອນນີ້ ຍັງຫຼາຍເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ເຂົາເຈົ້າຖ້າຄັນທາງໜ້າເຂົາຍັງສວນຢູ່
ไม่บ่
ປະມານຕອນນີ້ປະມານສາມໂມງເນາະພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະດຽວເພິ່ນກໍເລີກເຮັດອີກຈັກໜ່ອຍ
เออไปพุ่นกับโลเบียร์ไป
ໂອ້ ແລ້ວລະທາງນັ້ນ
มันมันสินะคันสิมันสิกล้วยกันอยู่
ໄປເລີຍໄປເລີຍ
มามามา
ບີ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 
ไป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 
ขี่รถขี่รถขี่รถ
ທາງຂ້າງກໍຖົມບໍ່ນີ້
โอ้ย
ปลา แซ่บว่ะ
ปาน เจ็บปากเลยยำเขาว่า
หวาน
นี่เขามากินมากกว่านี่
ซีมแล้วหวานอยู่
พอดีกินบ่สมเกินบ่หวานเกิน
บ้านอีเดียว
นี่นะ
บ่ส้มบ่หวานบ่เลี่ยน
บ้าน บ่กินดีกว่า <laughs> อย่าเฮ็ดของกินของอยากอย่าเฮ็ดเด่น
อืม
เอออ่ะครับครับ อ่ะ
อ่ะ
<laughs>
เอาอีกเอาอีก
เกือบถึกน้ำยายังไง
เอาใหม่เอาใหม่
เอา
น้าก็ไม่เห็น
น้ำเกียร์
อุ้ย
เอามา
โอ้ย บ่บ่ได้กิน
คุณแน่หนู
เอาละ มาสุดท้าย ห้ามไปได้เด้อ
ไปพี่น้องเอ้ย
อืดบ่ส่วนเนาะนะ
ขนดินก่อนบัดนี้
บ่อื่นก็มีบ่อึดบ่อยาก
อะ เบิ่งสิไปสวนอยู่พุ่นก่อน
เดี๋ยวนี่
ไปไปแม่ไปสวนน้ำเขาอ่ะ หยุดหยุดเอาเอาเอาจบเอาบัวไปนะ
ฮะ มันมีอยู่ดอก
โอ้แม่
ฮะ บ่มีอะพี่ก็ว่า
คนละไอ้อยู่กับญี่ปุ่นหันไป เฮ้ยยืมในที่มันตกนะเฮ้ย
ไปสวนก่อนเนาะพี่น้องไปสวนดินก่อน
ยืมแน่ อย่าไปพูดดินนะ
อีกประมาณ อันนี้คอนกรีตได้พี่น้องอยู่วัดนี่นี่ นี่แหละเนาะสิเทประมาณนี้แหละ
อ๋อ เฮ้ยตกมาแล้ว อยู่ไปเลย
มีรถไถเต็ม
แล้วบ่อยู่
รถไถเต็มเลยพี่น้องอยู่นี่ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າມາເອົາຢູ່ນີ້ດອກພີ່ນ້ອງ ດິນເນາະ ນີ້ເດ້ ໂອ້ ຄົນຫຼາຍເຮີ້ຍຢູ່ນີ້
เบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ยมัน
ຢູ່ນີ້ຄົນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ມີນ້ຳກິນຢູ່ບໍ່ນີ້ ໂອ້ ເດັກໆ ມັນມີ
นี่บริการเนาะ
ບໍລິການປະຈຳລົດ ມາກໍສວນປຸບປຸບປຸບໂລດເນາະ
อืม สวนน้ำบ่ครับ
ເດັກນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າຊ່ອຍກັນສວນດິນ ກໍມີ F C ຄອມເມັນເນາະພີ່ນ້ອງວ່າ ຄອມເມັນວ່າ ໂອ້ຍ ສົງສານຄົນລາວຈັງເນາະ ເຫັນວ່າອອກເງິນອອກຫຍັງເຮັດທາງເອງເນາະ ກະຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍມັນກໍເປັນຊາວບ້ານນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົາຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັນເນາະ ກໍຢາກໃຫ້ຖະໜົນໃນບ້ານດີເນາະ ກໍເລີຍແບບຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັນເຮັດເນາະ ກໍຄືອັນໃດທີ່ມັນເຮັດເອງໄດ້ ຄົນໃນບ້ານ ເດັກນ້ອຍໃນບ້ານກໍມາຊ່ອຍກັນເນາະ ເບິ່ງຕິພີ່ນ້ອງ ຊາວບ້ານພາພາກັນຊ່ອຍກັນເນາະ ກໍແນວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ໄດ້ແບບບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເງິນທຸກຢ່າງເນາະ ອັນໃດທີ່ເຮັດເອງໄດ້ ຊາວບ້ານເດັກນ້ອຍຄົນໃນບ້ານກໍຈະຊ່ອຍກັນຄືຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ສວນດິນສວນຫຍັງ ເພື່ອໄປຖົມໃຫ້ທາງມັນພຽງພໍໄດ້ເທຄອນກຣີດໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ
โอ้ยว่าอยู่แบบนี้วะ มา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 สวนนั่น เออนะจอดแค่นี้ไว้กว่ากันเนาะ
มีแต่สวนม่วนเนาะ
มวน
มันดินนั้นเป็นหนาไปเลยนะ มีแต่สวนคัก ดินเป็นดินทรายอีกพี่น้องนี่ สวนพอดี พอดีสวนม่วนเลยนี่
มันบ่มีไผอยากสวนเนาะแต่ว่าม่วนอยู่ไรอะบ่มีไผอยากสวน
<laughs> ม่วน แนมเบิ่งนี่เป็นตาม่วนได้นี่ เหยียบบ่ได้ก็จวดจวดหากบ่มีไผอยากสวน
ม่วน บ่มีไผอยากสวน
ອ້າວພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຄືສິໄດ້ເອົາບ້ານໃຫຍ່ ມື້ອື່ນເຂົາຄືສິໄປເຮັດຕໍ່ອີກຢູ່ບ້ານນ້ອຍ ຢູ່ບ້ານນ້ອຍນີ້ປະມານເຄິ່ງມື້ ໄປພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ດຽວສວນດິນກ່ອນເນາະບາດນີ້ ຈັກໜ້ອຍສວນແລ້ວກໍກັບໄປໃນຄືເກົ່າ ຊ່ອຍກັນສວນດິນກ່ອນ ໂອ້ ສວນເຕັມເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງບັດນີ້ ອອກໄປແລ້ວ ສຸກສຸກ วู้ ສ່ວນນີ້ຄົນຫຼາຍມັນໜັກ ຄົນ ຄົນລົງມັນກໍໄປແລ້ວ ບໍ່ຫາແຕ່ສຸກ ວ່າລຽນກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ລົດໄຖນີ້ ສ່ວນບີສ່ວນ ອູ້ ກັບຫຼັງອີກເນາະ ພິລຶກ ດຽວສິສວນຂຶ້ນລົດລຸງບານເນາະພີ່ນ້ອງ ຄັນນັ້ນເຕັມ
นี่ซอยนะ
ໄປພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍສວນດິນແລ້ວແລ້ວເນາະ ເບິ່ງນີ້ ອັນນີ້ດິນຂອງອັນສວນ ຊອຍເຂົາເຈົ້າປະມານສອງລົດສາມລົດນີ້ແຫຼະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍກັບ
โอ้ย แน่ชัวร์
ลงบัวลงเงินเลยเออเพ่ เอาลงเงินเลย
ยิบกดเลย เอา
เห็นดอกขนาดมากเลย
เอาไปเศร้าง่ายเด้อเด้อ
ขันในคืนเลยลงงาขันในคืนเลยก็ลงงา
เอาบักมี่หันมาค้นใจหันในแป้งไปยังบักมี่หัน มาบ่ไรก็พิจารณาจะนั่ง
พูดถึงนะ พูดถึงนะ
มามาบ่มัน
ไปบัดนี้
เลือกเข้ามาหลวงเข้ามาหลวง
ว้าถ้ามันติดแต่มันก็
ไม่ตก
สุก
เอาไปไม่ตก พูดไปคืนกันนั่น
แดดเป็นแดดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยบ่หอดซับ อุ้ยใหญ่ว่าแค่นั้น กูก็กูว่าสิ เราก็ควร
อันนี้ทางที่ชาวบ้านถมแล้วเนาะพี่น้อง
ปั่น แล้วไอ้ เนาะ
เดี๋ยวจะเบิ่ง
ปั่น
อันนี้ถมแม่นถมแล้วมันก็จะเพียงแน่ โอ้
ใช้เหนียวกดอ่าต้อง เนี่ยลงทางเนี้ย แบบเนี่ยเนี่ย ทาง มาทาง
มาฮอดแล้วมาฮอดทางในทีมงานเฮาก็ พากันสวนอยู่
ไปเลยไปเลย
เต็มเลยเฮ้ยบัดนี้ ย่างทางหน้า
เออไว้สิขึ้นมาเว้ย
ພໍຢູ່ບໍ່ບ່ອນນີ້
เอาแล้วเอาแล้ว
ບ່ອນນີ້ພໍແລ້ວເນາະ ໂອ້ຍ ຍັງແຕ່ທາງໜ້າ ຖ້າທາງໜ້າ ຄັນທາງໜ້າສວນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາໄປເທທາງໜ້າພຸ້ນ ພໍດີ ພໍດີເກືອບແລ້ວ ມື້ນີ້ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຍັງອີກຖ້ຽວໜຶ່ງເນາະ ຄັນຊິໃຫ້ມັນແລ້ວ
เยี่ยมแล้วแหละ
ຍັງອີກປະມານໜຶ່ງຖ້ຽວຈັ່ງຊິແລ້ວ
คันเดียวนะ
เอ็มได้แล้ววะ ไปเอาละออกทุกวัน
ສ່ວນສ່ວນ
ไปตู้นะ
ລົດສຸດທ້າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ລົດສຸດທ້າຍແລ້ວບໍ່ນີ້
ຍັງອີກລົດໜຶ່ງ ເອີ້ນໄດ້ລະມາແລ້ວ ສຸດທ້າຍແລ້ວ
ພັກແລ້ວບໍ່ນີ້
ພັກ
ຈັກໂມງແລ້ວ
ສີ່ໂມງແລ້ວມັ້ງ ຖ້ຽວສຸດທ້າຍເນາະ ສ່ວນນີ້ແລ້ວກໍພັກຜ່ອນ ສ່ວນນີ້ແລ້ວກໍພັກຜ່ອນນະເລີຍ ເລັ່ງມືເລັ່ງມື
หาสอนนะ หาสอนกูมึงไอ้ซุปน้อยๆเลยปีเลย
<laughs>
ไปบ่ได้บ่วัน ปีดเลย
ໄປ ທາງນັ້ນກໍສ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງ ສອງຄັນສຸດທ້າຍແລ້ວ ຂ້າງຫຼັງກໍພາກັນສ່ວນ ບໍ່ພໍສ່ຳເນາະ ຍັງຈັກໜ້ອຍເນາະ ຄັນໄປອີກຄົນລະຖ້ຽວນີ້ພໍດີເລີຍ ແຕ່ວ່າມັນກໍຄ່ຳແລ້ວເນາະ ເພິ່ນກໍຮອດຍາມເລີກແລ້ວ ສີ່ໂມງແລ້ວ ໄປ ນະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍປະກາດຜົນເນາະ ໃຜຊິ ໃຜຊິເປັນຜູ້ໂຊກດີ ຟັງຟັງ ຟັງຟັງ
สละ
เสียสละ
เสียสละ
อย่าหัว
คือว่ายืนเว้าอยู่พี่ นี่ประตูที่เองกลาง
คือบ่ขึ้นหลังคา
เอาไม่
เว้าหยอกเด้อพี่น้อง อ้าว มีคนก็คือมีคนขาดอันนั้นเนาะ
แยกได้เพราะว่าข่อยเฮือนสองหลังยังแยกนะคะเฮือนข่อยเฮือนติดกัน
นิวมันยังบ่
แยกนะคนละหลังนะคะเก็บคนละหลังเลยนะ
เพื่อนเขาก็แยกคือกันก็เก็บคนละดังเก็บมัน
แล้วก็เฮือนแม่ข่อยอีกหลังหนึงพอดีแต่ครอบครัวข่อยก็ล้านหา
เพื่อนเขามีสองเพื่อนเขามีสองดังกะเขาเก็บเพื่อนละหาแสนเนาะกระดานหนึง
ไปพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเราก็สิกลับกันเนาะ ฟังเพิ่นเว้าแล้วว่าผู้ใดขาดมาเฮ็ดเวียกก็คือเก็บเรือนสามแสนเนาะ แต่ก็มีคนขาดอยู่ ไป เดี๋ยวก็สิกลับบัดนี้
นี่มันนอนนี่ติเขาแล้ว มันนอนแต่แบบที่มันมันถ่ายคลิป
ไป เราก็สิกลับเลยเนาะพี่น้อง
ยังจะได้จะมาป้าสิกลับแล้วเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ก็รวมแล้วแหละ สรุปก็คือสาวอาโปเฮ็ดมาหล่อมมาก้อยมาต่อยมาแต่
แล้วก็น้องอันสาวตีบเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ค่อยเฮ็ดหยังจับแต่กล่องมาถ่ายเพิ่นพอบานเพิ่นเบานะพี่น้องโอ้ยเฮาก็ฮับบ่ได้ปานใด
บ่ได้เด้อเป็นเนี่ย
สาวอาตีพี่น้องถือไม้เนาะบ่ได้อีหลี
สาวเพศยังว่าพี่น้อง
เออ
สาวตีบกับน้องอันพี่น้องเอ้ยทำไมสามแสนค่าเบาหลาย
ทีมงานเฮาก็กลับ เดี๋ยวเฮาก็สิพากันไปนอนบัดนี้
ไปสอน
โอ้ไปสอนเนาะ
ไปนอน
อยากนอนเดี๋ยวได้นี่ ไปเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัว
แก้ว
อำลาพาจากแล้ว
เป็นงู
เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวก็ถ้าติดตามเบิ่ง อี พี ต่อไปเนาะพี่น้อง
บางคนก็เฮ็ดเวียกเครื่องเวียกซะ
เฮ็ดทางเนาะก็มื้ออื่นก็สืบต่อน่าจะแล้วบ่อนนี้ก็แล้วของบ้านน้อยเนาะ เออ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก็ถมมันเป็นจะไดเนาะอ่ะ เบิ่งไปเลยซะซะ
นี่แหละพี่น้องทางที่ข่อยลมกับมาเว้าหน่อย
นี่แหละ บอนที่จะลมบางปีนั่นเนาะ
ตูนเป็นกระแสไวรัล ปีนี้อีแหละปีหน้าซั่น
ปีนี้เนาะ
ยามฝนยามฝนเดือนเจ็ดปีนี้
ยามฝนนี่เด้ทางมันก็ เพียงคันเราถมแล้วมันก็เป็นตาเที่ยวได้คัน ยามแล้งมันถมมีดินอันนั้นเนาะ ดินเขาเอิ้นอิหยังดินแร่ดินแข็งแข็ง ก็คือสิเป็นตาเที่ยวอยู่แต่อันนี้เราเทคอนกรีตเอาเลยให้มันแล้วเลย
จะไปเที่ยวมาหลายปีสิบปีสามปี
เที่ยวจนฮอดลูกหลานเหลน
ก็ได้เอาแบบแต่อยากว่านั้นลุกขึ้นมาเอ้า ก็เลยอยากว่าเดินเนาะ เอออยากเอาแบบนั้นเนาะตื่น
เออ เอารีแอคไว้น้อยไขประตูออกมาแต่อันนั้นแต่แต่ห้องนอนเด็กก็ย่างมาขยี้ตาเอ้า
เดี๋ยวเลย
บ้านเรามีคนกรีดแล้ววะ
จับมาก่อนนะ
ไปกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี สุบุทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและก็รับชมน้องอันจนจบคลิป เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย